ปัญหาผมที่เกิดขึ้นนะคะ กรอบหน้าลึกค่ะ ก็เลยอยากทำให้กรอบหน้าแคบแล้วก็สวยงามจึงมาปลูกผมค่ะ เลือก MONTÉ CLINIC นะคะ เพราะว่าสะอาดไม่มีเคสหลุด แล้วก็ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ขณะที่ปลูกนะคะ ไม่มีความกังวลหรือว่ารู้สึกเจ็บหลังจากยาชาหมดข้างหลังนะคะ เจ็บเล็กน้อยเวลาโดนหมอน แต่ข้างหน้าไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ จน 14 วันนี้ก็คือยังขึ้นสวยงามอยู่เลยค่ะ ประทับใจค่ะ ทำไมถึงเลือกที่นี่เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าด้วยการตอบของแอดมินที่รวดเร็วไขข้อข้องใจได้ทุกเรื่องเลยค่ะ เป็นกันเองอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้นึกถึง MONTÉ CLINIC ค่ะ